สวัสดีครับวันนี้พบกับเพจ SaiFoor อีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์นะนี่
อืม
พอดี รุ่นพี่ผมอ่ะเขาโพสต์มาหนึ่งโพสต์ เป็นโพสต์ที่น่าสนใจอยู่
อืม
คือ มันมีประโยคที่ว่า1วันมี24ชั่วโมง
ครับ
แต่ละชั่วโมงเนี่ยทำอะไรบ้าง อย่างเช่น8ชั่วโมงเขาแบ่งกำหนดมาให้แล้วนะว่า8ชั่วโมงนี่ดูครับ8ชั่วโมงสำหรับการนอนใช่ไหมครับ
ใช่
8ชั่วโมงสำหรับการทำงาน4ชั่วโมงสำหรับกินข้าวอาบน้ำ
ครับ
แล้วอีก4ชั่วโมงเออทำอะไรวะ
ก็ก่อนอื่นสวัสดีพี่ฝอก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> อีก4 ชั่วโมงผมทำอะไร
เออ
แน่นอนครับ4 ชั่วโมงที่เหลือต่อวันผมต้องหาอะไรที่มันมีความสุขมี energy ให้ผม
ลา
เช่นเรื่องอย่างว่า
ส่วนตัว เรื่องอย่างว่าเลยอ่ะส่วนตัวพี่ก็จะดูอะไรนะ
<laughs> ครับ
OnlyFans อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ดูนะ
ดูอ่ะ
<laughs> ดู ก็ดูนะก็ดูนะ
<laughs> ก็มีบ้างใช่ป่ะแหมเราผู้ชายนะไม่ต้องปิดหรอก
มีบ้างมีบ้าง ใช่ไหมใช่ไหม
เราก็แบบสาย bad bad อยู่แล้วใช่ไหมสายบิ๊กไบค์สาย
ใช่แล้วพี่
bad bad
นี่
แล้วทำอะไรอีก4ชั่วโมง
ก็อันนี้ เมื่อกี้เอา 18 บวกไปนะอันนี้เอาวิชาการหน่อยในวิชาการหน่อย
เราเอาต่อเลยต่อเลยอ่ะเรา พี่จะฟังพี่จะฟังพี่จะฟังเราเล่า
ก็คือจริงๆเนี่ยผมเป็นคนชอบ มีความชอบพัฒนาตัวเองอยู่นิดๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะงั้นคือเวลาที่ผมว่างเนี่ยผมจะหา
อ่าฮะ
อะไรที่มันเป็นความรู้ใหม่ๆใช่อย่างน้อยเราก็จะได้แบบเรียกว่าไงอะแต่
อืม
active ตัวเองได้พัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นไป
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ในเวลาที่มันยังเหลืออันน้อยนิดเนี่ย4 ชั่วโมงเนี่ยก็ขอพัฒนาตัวเองนิดนึง
อือฮึ
นี่คือแบบวิชาการนะ
อือฮึ
ครับผม
เอออ่ะเราไม่ใช่ถ้าไม่ใช่วิชาการอ่ะ
ถ้าไม่ใช่วิชาการส่วนใหญ่ก็จะ OnlyFans Pornhub
OnlyFans Pornhub ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ Pornhub นี่แม่งคืออะไรวะคือกู
Pornhub Pornhub
ไม่รู้จักกูรู้จักแต่ OnlyFans คืออะไรนะ Pornhub คืออะไร
ให้ผมเปิดออกสื่อได้ป่ะ
เว็บ เว็บ18บวกใช่ไหม
เว็บ18 บวกพี่
อ๋อไม่ต้องละพอละพอละพอละ
<laughs> ก็จะประมาณนั้นครับก็จะประมาณนั้น
เออ อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็งานอดิเรก
ครับผม ใช
ดูมั่งขี่บิ๊กไบค์มั่งอะไรอย่างนี้
่ใช่ ใช่ครับผมก็มีขี่รถมีอ่าใช่ครับ
งานทั่วไปบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ดีนะพูดถึงก็ดีนะมันชีวิตมันไม่เหงา
ครับ
ต้องบอกว่าสังคมบิ๊กไบค์มันก็ดีอะสำหรับพี่นะ
ใช่ใช่สำหรับผมมันก็ดี
สำหรับพี่พี่ชอบพี่มีความสุขที่ได้ขี่แล้วขิงกัน มันก็ฮาดีอะนะ
ใช่ใช่พี่
ก็สำหรับน้องเอิร์ธนะครับก็
ครับ
เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ
ครับ
ที่เผื่อมีใครจะสนใจแล้วเลือกฟังนะครับ
จะเลือกปฏิบัติ
ก็จะมีอะไรนะ OnlyFans
OnlyFans Pornhub
มี Pornhub ใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็มีขี่บิ๊กไบค์ด้วยนะครับ
แล้วขี่บิ๊กไบค์นะครับผม
โอเค โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเอิร์ธมากคร
ครับผมขัอบคุณครับ
บผมครับ เดี๋ยวไปหาต่ออีกคนนึงครับ ไหนใครเป็นเหยื่ออะไรต่อไป น้องเติมดีกว่ามาลุกมานั่งตรงนี้เลย
มามาน้องเติม
ลุกมานั่งตรงนี้เลยนี่ลุกมานั่งนี้เลยอ่ะนี่เป็นน้องหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นเหยื่อผมดีกว่า ต้องบอกว่านี่น้องเติม
ครับ สวัสดีครับ
ขี่ ขี่กระต่ายนะครับขี่กระต่ายโอ้ยตัวนี้สุดจัดเลย ไม่ยกหน้านี่ไม่ใช่น้องเขาน้องเติมบ้านอยู่ไหนนะ
อยู่มหาชัยเมืองใหม่ครับ
อยู่มหาชัยเมืองใหม่แล้วมาเข้าสายบันเทิงได้ไง
ก็ตามพวกพี่ๆเขามาก็อยากจะเข้าด้วย
อ๋อแล้วเป็นไงกลุ่มนี้โอเคไหม
ก็ดีครับอยู่กันแบบครอบครัวดี
อ๋อก็โอเค
พี่น้องพี่น้องแบบพี่น้องจริงๆเลยช่วยเหลือ
ช่วยเหลือกันโอเค
ครับ
ทีนี้พี่มีคำถามพอดีพี่มีคอนเทนต์มาใช่ไหมว่า1วันมี24ชั่วโมงไว้เติมทีนี้8ชั่วโมงสำหรับมันเป็นสำหรับการนอน
ครับ ครับ
อีก8ชั่วโมงเป็นสำหรับการทำงาน
ครับผม
4ชั่วโมงเนี่ยกินข้าวอาบน้ำซึ่งเยอะนะ4ชั่วโมงกินข้าวอาบน้ำเนี่ย
ครับ
เราก็อีก4ชั่วโมงไว้ต่อวันเราทำอะไรวะ
ต่อวันก็ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวันนี้ผมก็อาจจะนอนเอาแรง
เออ นอนแรง
แต่ถ้าช่วงค่ำๆผมก็จะออกขี่รถเล่นออกลั่น
อ๋อ ออกอะไรนะ
ออกลั่นครับพี่
ออกล้านหรอออกล้าน
ครับผม
ออกล้านใช่ไหม
ลั่นลั่น <laughs> ก็อาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งบางคราว
<laughs> อ๋ออยากเป็นเหยื่อกูใช่ไหมอะไรอย่างงี้
นิดนึง
แล้วทำอะไรอีก4ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเหรอก็ส่วนใหญ่จะมีเท่านี้แหละครับพี่
อ๋อแล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบอื
แล้วก็ ถ้ามีเบื่อๆบ้างก็อาจจะเล่นเกมบ้างอย่างนี้ถ้ามีคนชวนเล่น
ม อืมเกมอะไรที่เราเล่นกันบ่อยที่สุด
บ่อยที่สุดก็จะเป็นพวก ROV ครับผม
ROV อ๋อ
แล้วก็พวกเกมในคอมก็ SF
พี่เนี่ย local มากเลยนะพี่เล่นแต่อะไรวะเคาน์เตอร์ทุกวันนี้ยังเล่นเคาน์เตอร์อยู่เลย
เคาน์เตอร์เมื่อก่อนผมบ้ามากเหมือนกันเคาน์เตอร์
ว่าเดี๋ยวนี้ มันหมดยุคไปแล้วใช่ปะ
หาโหลดไม่ได้
อารมณ์ไม่ได้
ผมไม่รู้ที่โหลดเมื่อก่อนพี่ชายโหลดมาให้เล่น
อ๋อ
ครับ
ทีนี้เฮ้ย4ชั่วโมงเลยนะ4ชั่วโมงเติมขี่รถอย่างเดียวเลยเหรอ เล่นเกมอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับพี่
แล้วมีอะไรอีกไหมมีงานอดิเรกอะไรที่เราทำอีกไหมเตะบอลอะไรอย่างนี้ไหม
นี่เลยก็ อาจแหม ก็อาจจะมีแบบ อืม จะพูดไงดีอะ
คือไม่ต้องเครียดเราคุยได้หมดเลยคุยได้หมดเลยอ่ะอยู่กับแฟนไหม4ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อไม่มีแฟนครับโสด
ไม่มีแฟนโสดด้วยเอาละครับ
ใช่
หนึ่ง present นะครับให้ขึ้นเฟซไหมให้เอาเฟซแท็กแปะไหม
ฮะ อ๋อแปะได้เลยครับผม
แปะได้เลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยว add เฟซพี่มานะเดี๋ยว cap ส่งให้พี่หน่อย
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้แล้วแปะน้องนะครับนี่น้องโปรโมทน้องนะครับที่บ้านทำอะไรนะครับ
อ่าทำเป็นอบชั้นอ้อยขายครับ
อร่อยไหม
ฮะก็ไม่เคยมีใครบอกว่าไม่อร่อยครับ
เห็นไหมครับก็ต้องพูดก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าน้องก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับก็ทำงานด้วยที่ผมก็จะลองสั่งเป็นอบชานอ้อยของน้องนะ
ครับผมยินดีเลยครับ
ตัวเท่าไหร่นะตัวเท่าไหร่นะ
ราคาเริ่มต้นตัวละ500 บาทครับผม
อ๋ออันนี้คือมีเพจมีอะไรไหม
มีเพจครับ
เดี๋ยวยังไงผมขึ้นให้นะครับเผื่อใครเผื่อ คนไหนสนใจที่จะสั่งเป็ด อบชานอ้อยของน้องอันนี้มีบริการส่งเดลิเวอรี่ไหมครับ
ครับ Delivery มีครับผม
อ๋อมีด้วย
สั่งผ่านแอป Robinhood ได้เลย
อ๋อมี
แล้วก็
คือ
ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดผมก็จะส่งเป็นรถห้องเย็นให้ส่งห้องเย็นให้
อ๋อ โอเค โอเคครับก็ฝากร้านน้องไว้ด้วยนะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ได้ครับผมชื่อร้าน ในเพจจะชื่อร้านว่า เป็ดอบเจ้า <coughs> เป็ดอบชั้นอ้อยเจ้าเก่าซอยสองพระครับ
อ๋อโอเคยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะครับขึ้นหน้าจอให้ว่า
ครับ
ชื่อร้านอะไรนะครับสำหรับน้องน้องโสดนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้ด้วยเพื่อความบันเทิงครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเติมมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ทำไมเราไม่ไป18บวกเหมือนน้องเอิร์ธเลยวะ <laughs> อะไรนะ
เดี๋ยว อ๋อมันไม่ดีหรอก ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก
วันนี้พี่พร้อมมากเลยนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค เหยื่อมาอีกหนึ่งรายนะครับเป็นสาวสวยแซ่บนะครับน้องมิ้นแห่งวงการสายบันเทิงนครปฐมนะครับ สวัสดีครับน้องมิ้น
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วสัมภาษณ์ไปแล้ว โอเคพี่มีคำถามน้องมิ้นอ่านยัง
ยัง
โอเคพี่ให้อ่านก่อน
1วันมี24ชั่วโมง8ชั่วโมงสำหรับการนอน8ชั่วโมงสำหรับการทำงาน
อ่าฮะ
4ชั่วโมงกินข้าวอาบน้ำฉะนั้นคุณยังเหลืออีก4ชั่วโมงคุณล่ะเอาเวลาที่เหลือทำอะไร
ใช่คือ4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเวลาที่เหลือเลยนะคือแบบว่าว่างๆเลยทำอะไรบ้างน้องมิ้น
หนูก็ นอนพอหนูอาจจะไปนอนใช่ไหมพอหนูนอนหนูก็ตื่นพอหนูตื่นเสร็จปุ๊บหนูก็เริ่มอาบน้ำพออาบน้ำก็ไปกินข้าวพอกินข้าวเสร็จหนูก็เริ่มเนี่ยวอน
อ่าฮะ
เงี้ยนไข่ดอกมาหาเพื่อน
ก็คือมานั่งรถเล่นกับเพื่อนมาพูดคุยอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะจากพัฒนาการไปยันเนี่ยหนูมาทุกวัน
มาทุกวันโหบ้านเราอยู่ไกลมากเลยน้องมิ้นบ้านอยู่ไหนนะ
พัฒนาการ
โอ้ไกลมากเลยนะ
ก็หนูเซียนนะคะ
แล้วก็ขี่มอไซค์มานะ
ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
โอ้โหพี่ยอมรับถือใจเลย ก็คือแสดงว่า
ไม่มีใครคบแล้วหนูพี่ขอเข้าใจไหม
ก็คือแสดงว่ามาที่นี่เกือบทุกวันเลย
เกือบทุกวัน
แล้วมากับพวกใครก็คือเราก็ขี่มาเอง
มาคนเดียว คือเพื่อนมันอยู่ฝั่งนี้หนูก็ต้องมาเองไง
อ่าฮะ อ๋อแล้วเพื่อนฝั่งนู้นเราไม่มีเหรอ
ไม่มีใครคบแล้วไง ก็เหลือแต่เพื่อนเฮี้ยๆนี่แหละที่คบหนูอยู่
อืม แสดงว่าเราอ่ะชอบแบบคนจริงใจไม่เฟกอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหม
เออหนูก็คนแบบนี้แหละใครรับได้ก็รับ
เพราะสังคมคือสังคมณปัจจุบันเนี่ยมันเฟกกันมากมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเบื่อหรือเปล่าใช่ไหม
เออก็อาจจะจริงแหละแต่หนูอ่ะเป็นสไตล์แบบนี้พี่ซึ่งถ้าหนูคบเพื่อนผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนชอบ
อืม
เพราะหนูเป็นแบบนี้ไงหนูก็เลยจะมีแต่เพื่อนผู้ชาย
อืม
อุ้ยทุกวันนี้เขาคิดว่าเป็นผัวหมดแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
มีแต่เพื่อนผู้ชายซ้อนเพื่อนผู้ชาย
ไม่ผิดนะไม่ผิดไม่ผิดอยู่ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
เขาไม่รู้
สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
เขาไม่รู้ไง
ใช่ใช่บางทีการแคร์คนอื่นมากๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ผลดีไม่ได้มีผลดี
เขาไม่รู้ หนูก็ไม่แคร์แล้วแต่เลยถ้าใครมาพูดหนูก็มาสีดอกกูท้องอยู่เนี่ย
เสมอไป คือโอเคสำหรับวันนี้นะครับน้องมิ้นขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากครับน้องมิ้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีครับน้องฟ้า
ค่ะ
น้องฟ้านี่มาจากเมืองทองเลยนะ โอ้เป็นผู้หญิงแกร่งมากเลยเมื่อกี้จากการพูดคุยก็คือน้องก็คือไปคนเดียว
ใช่
ไปวนไปคนเดียวสุดมากเลยผมยังไม่กล้าไปเลยนะ
ไปได้ค่ะมีมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้หมดแหละ
<laughs> ปกติเราทำอะไรต้องถามก่อน
ขายรถซ่อมรถ
ขายรถซ่อมรถด้วยเดี๋ยวก่อนบ้านเราเปิดอู่เหรอ
ใช่ ไม่ค่ะเป็นของพี่ที่รู้จักเขาชวนไปทำ
อ๋อก็คือเป็นช่างซ่อมนี่แหละหรือยังไง
ก็ทำก็แก๊กไปทำได้ก็ทำอะค่ะประมาณนั้น
อ๋อ โอเค
ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ก็คือไปช่วย
ใช่
เฉยๆหรือยังไงครับหรือเป็นพนักงานเขาเลย
ก็ ใช่ก็ไปช่วยเฉยๆ ก็ไปเป็นพนักงานแล้วก็ได้เงินเดือนได้ค่าคอมปกติ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคสำหรับวันนี้ครับพี่มีหัวข้อตามนี้เลยนี่ก็4 ชั่วโมงเวลาว่าง4 ชั่วโมงต่อวันน่ะน้องฟ้าทำอะไร
4 ชั่วโมงที่ว่างเหรอ
อืมหรือว่าปกติแล้วเนี่ย
ปกติหนูทำ
แม่งมันว่างมากกว่านั้น
ไม่หนูแทบจะทำตัวให้ตัวเองไม่ว่างเพราะว่าทุกเวลาหนูหาตังค์ตลอดเวลาไง
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึอือฮึ
อืมเพราะว่า4 ชั่วโมงสมมติ นั่งว่างๆอย่างเงี้ยหยิบโทรศัพท์มาหารถโพสต์ใครรถหาซื้อรถ
อื
อย่างเงี้ยศึกษาเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆทุกรุ่นที่อยากจะรู้จักที่อยาก
ม ก็แสดงว่าเราชอบด้านนี้
ใช่
เราชอบด้านนี้เลยก็ได้แบบว่า หลังจากการนอนแล้วเนี่ยหลังจากการนอนเราก็ดูแล้ว ดูในเรื่องของการหารายได้เสริม
ใช่ค่ะ
อืมเป็นไงบ้างครับการหารายได้เสริม โอเคไหม
ก็ โอเคค่ะได้เรื่อยๆก็มีตังค์เติมน้ำมันขี่รถเล่น
อืม
ใช่เพราะว่าที่หาตังค์นี่คือหาตังค์มาเติมน้ำมันเพื่อขี่รถ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ก็โอเคนะพูดถึงก็โอเคนะรู้รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บางทีการคำว่าสี่ชั่วโมงสำหรับคำว่าสี่ชั่วโมงที่มันว่างเนี่ยเราอาจจะมีเวลาที่มันมากกว่านั้นหรืออาจจะมีเวลาที่มันน้อยกว่านั้นถูกต้องไหม
ใช่ จริงๆเราไม่ควรทำตัวให้เราว่างขนาดนั้นเราควรแบบเวลามันมีค่าตลอดเวลาค่ะ
อือฮึอือฮึ
ทุกคนมันมี24 ชั่วโมงเท่ากัน
อ่าฮะ
อืมแล้วเราปล่อยให้เวลาทิ้งไปแบบมันเสียไปเปล่าๆอะพี่
อืมอืมอืม
ทำอะไรได้ก็รีบทำเพราะ
อืม
เราไม่รู้จะตายวันไหนหนูเผลอหนูขี่รถล้มหลายรอบเงี้ย
อืม
หนูขี่ไปหนูอาจจะชนเรียบร้อยไม่ได้ทำอะไรที่อยากจะทำ
อืม อืมอืม
เราเลยต้องรีบทำ
อืมอืม ก็แสดงว่าเราไม่ได้ปล่อยเวลาว่างสักนาทีเดียวให้ทิ้งไปเลย
ไม่เลยค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือโพสต์ขายรถดูข้อมูลเกี่ยวกับรถ
ใช่ ใช่
อืมฮึ
ศึกษารถรุ่นใหม่ๆว่ามีอะไรจะเข้าบ้างปีนี้มีอะไรเข้าบ้างอะไรอย่างนี้
อืมอืมก็ขายรถมือสองด้วย
ใช่
สนใจให้พี่เอาเพจเอาเฟซเราขึ้นเพจไหมเผื่อใครจะซื้อรถ
ได้ค่ะ ได้ทั้งเพจทั้งเฟซได้หมดเลย
เผื่อใครจะซื้อรถซื้อติดตามติดตามเราอะไรอย่างเงี้ย เออโดยปกติแล้วเนี่ยถามต่อโดยปกติแล้วนะ คือขายรถอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะขายรถ
ก็ขายรถก็ขี่รถเล่น
ใช่ก็คือดูรถเองประเมินรถเองทุกอย่างแล้วก็รับซื้อมาเอง
อือฮึ
อืม
ส่วนใหญ่หารถจากไหน
ก็โพสต์หาทั่วไปอะค่ะ
ก็จะดูในมาอะไรนะตลาด
พวกแบบกลุ่ม
marketing อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะพวกในกลุ่มรถหรือแบบคนรู้จักเขาแบบเรามี connection อยู่แล้วเขาก็จะแบบเออน้องฟ้าพี่มีรถอยากขายอะไรแบบเนี้ยตีราคาให้พี่หน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ อืมฮึอืมฮึนี่เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
30ค่ะ
อ๋อฟ้าอายุ30หน้าเด็กมากเลยนะ หน้าเด็กมากคิดว่าประมาณสัก28
ขอบคุณค่ะ
27อะไรอย่างนี้
30แล้ว
เอา30แล้ว <laughs> ชีวิตก็ลุยๆอะนะโอเคก็วันนี้ขอบคุณน้องฟ้ามากครับที่
ได้
ร่วมเป็นหนึ่งในรายการของเราขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรา
ได้
add ไลน์ก่อน
ได้ค่ะฝากร้าน
add ไลน์
Power Loop เมืองทองด้วยค่ะ
อ่ะร้านชื่อร้านอะไรนะ
Power Loop เมืองทองค่ะ
พระบรมเมืองทองโอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยวยังไงต้องเอาขึ้นให้เขานะ
ใช่
โอเคนะไม่งั้นน้องฟ้าแม่งถล่มเพจเราแน่เลย
พอรู้เห็นแล้วเดี๋ยวถล่มแน่นอน
โอเครู้เห็นแล้วโอเคค่ะก็เดี๋ยว add ไลน์ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ น้องๆน้องๆที่เราสัมภาษณ์นะครับก็มีหลากหลายสไตล์มากเลยบางคนก็18บวกบางคนก็ใช้เวลาว่างในการหาเงินนะครับซึ่งหลากสไตล์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับ ข้อมูลที่เราสัมภาษณ์ก็ได้หลายสไตล์เลยของการใช้ชีวิตนะครับผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจสายฝอทางช่องทาง Facebook YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย